ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ RUBYSHOP นะครับ วันนี้สวัสดีครับ